สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำทิ้งตัวหรือมีการปรับฐานลงค่อนข้างแรงโดยราคาทองคำปิดตลาดลบไปประมาณ20เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาระหว่างวันลงไปทำระดับต่ำสุดใหม่หลังจาก2สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีการทำนิวโรในรายสัปดาห์อย่างต่อเนื่องสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3ที่ราคาทองคำมีการทำระดับต่ำสุดหรือทำนิวโรใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยราคาทองคำวันนี้ลงไปชนระดับต่ำสุดบริเวณ 1,941 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แม้ว่าราคาทองคำจะได้รับแรงหนุนหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างในช่วงเช้าวันพุธนี้หลังจาก Fitch Rating มีการประกาศปรับอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐลงจากระดับ Triple A เหลือระดับ Double A บวกซึ่ง Fitch ให้เหตุผลว่าสถานะทางการคลังในฝั่งสหรัฐที่มีการปรับเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะอย่างต่อเนื่องทำให้รัฐบาลกลางสหรัฐขาดวินัยทางด้านการคลังปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาประคับประคองหรือดันให้ราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงเช้าวันพุธอย่างไรก็ตามหากดูพฤติกรรมของราคาทองคำที่มีการดิ่งตัวลงหรือทิ้งตัวลงวันนี้และมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นตอบสนองในส่วนของข่าวการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐลงต้องบอกว่าทองคำ rebound หรือเป็นการฟื้นตัวขึ้นในระดับจำกัดเนื่องจากราคา rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นในระดับจำกัดจากประเด็นดังกล่าวส่วนหนึ่งเนื่องจาก Fitch Rating เคยส่งสัญญาณประกาศว่าอาจจะมีการปรับลดอันดับเครดิตของสหรัฐลง ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะมีการพิจารณาหรือตัดสินใจในช่วงไตรมาส 3 ดังนั้นการที่ Fitch Rating ประกาศปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือก็จะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้จึงไม่ได้เอฟเฟกต์ดันให้ราคาทองคำขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นไปไกลมากนักนอกจากนี้ระดับ AA บวกยังคงเป็นระดับเดียวกับที่ Standard and Poor's หรือ S&P มีการให้อันดับเครดิตรัฐบาลสหรัฐเอาไว้แล้วปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาพยุงหรือประคับประคองในส่วนของทองคำเอาไว้ในช่วงสั้น ทั้งนี้นักลงทุนในฝั่งทองคำยังอาศัยหรือยังจับตาดูในส่วนของปัจจัยที่จะกลับเข้ามาชี้นำภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในระยะถัดไป อย่างเช่นการเปิดเผยทิศทางผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนประจำไตรมาส 2 ทางนี้ต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาหลังจากดอลลาร์มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นค่อนข้างมากส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐมีการเปิดเผยผลประกอบการในไตรมาส 2 ออกมามีสัญญาณหรือมีทิศทางที่แข็งแกร่งกว่าที่ตลาดคาดการไว้ปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าตลาดหุ้นวอลล์สตรีทยังคงมีภาพหรือยังคงมีทิศทางที่อยู่ในระดับแข็งแกร่งแม้ว่าจะมีความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงภาพดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนยังเลือกที่จะโยกเม็ดเงินลงทุนไปลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและก็กดดันให้ทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงดังนั้นผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐที่จะทยอยประกาศออกมาในระยะถัดไปจึงถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นและส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำนอกจากนี้ในช่วงวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดียังมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยวันพุธจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP หากตัวเลขตลาดแรงงานชะลอตัวหรือ drop ตัวลงมองว่าจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำ ขณะที่วันพฤหัสบดีจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการบริการประจำเดือนกรกฎาคมจาก ISM ซึ่งจะสะท้อนทิศทางตลาดแรงงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในวันพฤหัสบดีจะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE มีการคาดการณ์ว่าอังกฤษจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีก 25 เบสิสพอยต์ การเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางอังกฤษ โดยปกติแล้วอาจจะส่งผลต่อสกุลเงินปอนด์ให้แข็งค่าขึ้นแต่ต้องบอกว่าหลายครั้งที่ผ่านมาอังกฤษมีการเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อแต่ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อจะไม่ได้ชะลอตัวหรือปรับตัวลงแต่เศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษกลับมาชะลอตัวหรือหดตัวลงประเด็นการเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางอังกฤษจึงกลับมาเป็นปัจจัยกดดันสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษให้อ่อนตัวหรือย่อตัวลงซึ่งประเด็นดังกล่าวยังคงส่งผลกดดันในส่วนของทองคำ ดังนั้นแล้วอาจจะยังคงต้องจับตาดูในส่วนของประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิดสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแม้ว่าทองคำจะมีการทิ้งตัวหรือมีการอ่อนตัวลงมาในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับแต่เราจะเห็นว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมาในโซนใกล้ๆกับบริเวณ 1,940 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เวลาทองคำลงมาชนหรือทิ้งตัวลงมาก็จะมีจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับได้ในช่วงสั้นนะครับดังนั้นถ้าทองคำมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับในโซน 1,937 1,930 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับจับตาดูแนวรับระดับดังกล่าวอย่างใกล้ชิดครับถ้าไม่หลุดยังแนะนำเป็นลักษณะของการเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งหรือการดีดตัวกลับของตัวราคาทองคำนะครับทางนี้วันนี้เองจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.
มีการคาดการณ์ว่าจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่ออีก 25 basis point ถ้ากนง.ของไทยขึ้นดอกเบี้ยจริงเงินบาทอาจจะแข็งค่าในช่วงบ่ายวันนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะกลับมาทำให้ทองในประเทศอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาซึ่งจังหวะที่เงินบาทแข็งแล้ว gold spot เกิดอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้ามาช้อนซื้อหรือเข้ามาเก็บในส่วนของทองคำเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการเด้งหรือการดิดตัวกลับนะครับให้แนวรับของทองไทยที่ระดับ 31,350 31,300 บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นโซนซื้อในส่วนของการเข้าซื้อเล่นสั้นถ้าทองไม่หลุดระดับดังกล่าวอย่างไรก็ตามถ้าราคาทองคำเด้งหรือมีการดิดตัวกลับอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านต่างๆทางนี้ให้แนวต้านในโซน 1,972 1,988 ถ้าคิดเป็นทองไทยก็จะอยู่ประมาณ 32,000 32,300 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนในส่วนของการขายทำกำไรครับ สำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion International มีโปรโมชั่นลดการเงินวางหลักประกันลงปกติ100,000ตอนนี้ลงมาเหลือแค่ 50,000 เท่านั้นนะครับ 50,000 ซื้อทองคำแท่ง 99.99% สูงสุดได้ 1 กิโลทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดได้ถึง 60 บาททองนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีแอปพลิเคชันตัวใหม่ชื่อว่า GetGo นะครับซื้อขายขั้นต่ำทองคำมูลค่าเพียงแค่100 บาทราคาเป็นเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซื้อได้ทั้ง 99.99% ทอง 96.5% เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ